สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดกรุ primer ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
ทาไปแล้วเนี่ยจะเห็นที่กระจกเลยว่าพรางรูขุมขนให้หายไปแบบ
รูขุมขนของท่าจะหายไปเหมือนเสกมายากลยังไงยังไง
ประมาณ1,900
แพงปะ
ดิฉันก็ตัดใจซื้อมากๆ
อยากรู้ว่าของแพงขนาดนี้มันจะดีจริงๆไหม52สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะมาค่ะมาค่ะมาดูรีวิวกันค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่ามี primer เยอะแยะมากมายหลากหลายมากๆที่จะหยิบมารีวิวที่จะมาพูดให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะซึ่งที่อยู่ในมือของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ทั้งหมดนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยในมือเยอะจังเลยใช้หมดเหรอคะไม่หมดเพราะว่า primer มันใช้แค่นิดเดียวนะ
แต่ว่าที่มีหลายตัวเนี่ยเราก็คือลองเปลี่ยนไปหลายๆแบบนะคะจะได้รู้ว่าแบบไหนที่เข้ากับผิวหน้าของเรา
ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ primer นะคะต้องบอกเลยว่าเป็น
อีกหนึ่งขั้นตอนที่แบบสำคัญมากๆและสำหรับดาวรู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดเลยด้วยซ้ำเพราะว่า
คือวันไหนที่เราไม่ลง primer เนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่มั่นใจเลยจริงๆ
ด้วยสภาพผิวหน้าของดาวอะไม่ได้เป็นคนที่ผิวดีนะคะต้องบอกว่าไม่ใช่ผิวดีเนาะ
ใครที่ยังไม่เคยใช้ primer ขอแนะนำว่าให้ลองใช้ดูนะคะแล้วก็ลองเทียบดูว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันแต่ถ้ารู้สึกว่าทาแล้วเฉยๆก็อาจจะไม่ต้องทาก็ได้เพราะคุณอาจจะผิวดีอยู่แล้วก็ได้แต่สำหรับดาวอ่ะคือมันก็ยังมีแบบรูขุมขนนู่นนี่นั่นซึ่งก็ต้องใช้ขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนที่จะมาเชื่อม makeup ให้แต่งหน้าให้สวยมากยิ่งขึ้นและนอกจากการทำให้ผิวสวยแล้ว primer เนี่ยมันยังมีคุณสมบัติที่จะช่วยทำให้รองพื้นติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วยทุกคน
บางวันตกบ่ายก็คือแบบหน้ายมและซึ่ง primer เนี่ยมันก็จะมาช่วยยึดรองพื้นเนี่ยให้มันอยู่กับหน้าเราได้นานมากยิ่งขึ้น
ซึ่ง primer แต่ละสูตรถ้าเกิดว่าเราเลือกให้เข้ากับผิวหน้าของเราเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยแต่งหน้าได้สวยติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาถึงคำถามนะคะว่าเอาแล้ว primer จะเลือกซื้อยังไงดีนะคะอย่างที่บอกเนาะว่านอกจากจะเลือกให้เข้ากับสภาพผิวหน้าของเราแล้วนะคะเรายังต้องดูปัจจัยอื่นๆเช่น
สภาพภูมิอากาศเอ่ยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแห้งของหน้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเป็นสูตรที่มันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
นอกจากดูสภาพภูมิอากาศแล้วยังมีอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือเนื้อ primer
มันจะมีหลากหลายรูปแบบมากที่เราจะนำมาให้ทุกคนได้ดูในวันนี้
แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอแบ่งเป็นหมวดหมู่ถ้าใครอยากรู้ว่ามีหมวดอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่หมวดคุมมันก่อนละกันเป็นหมวดยอดฮิต Shiseido Synchro Skin Soft Blur Primer ตัวนี้เป็น Primer สูตรใหม่เป็นสูตร Water Base นะคะคือเนื้อเขาจะมีความเป็น
ครีมเหลวๆนะมีส่วนประกอบของน้ำเป็นหลักทาไปก่อนแรกเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะแต่ว่าพอเกลี่ยแล้วเขาจะไม่มีสีค่ะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
เขาสามารถเข้าได้กับทุกเฉดสีผิวค่ะแต่สัมผัสที่สังเกตได้เนี่ยคือ เขาจะมีความเป็น matte มากขึ้น
ทาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยลดเลือนรูขุมขนเนาะเพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยก็คือสูตร Soft Blurring Primer ช่วยทำให้หน้าเนี่ยเรียบเนียนขึ้นโทนสีผิวดูสม่ำเสมอดูเปล่งประกายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญช่วยควบคุมความมัน
วันที่ไม่ใช้เราสังเกตว่ามันจะยังเห็นรูขุมขนบนหน้าแต่ว่าตัวเนี้ย
เหมือนมันมาช่วยเคลือบผิวให้มันแบบดีขึ้นเรียบเนียนขึ้นหน้าดูสว่างเปล่งประกายขึ้นตามคำเคลมทุกอย่างเลยรูขุมขนขึ้นเนียนกริบแล้วก็คุมมันได้เยี่ยมมากๆตัวนี้คือผ่านเลยค่ะ
มาดูอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับในหมวดคุมมัน Tatcha The Liquid Silk Canvas นะคะเป็นตัวที่ซื้อมาเองค่ะทุกคนแล้วก็เป็น primer ที่แพงมาก
ประมาณ 1,900 ดิฉันก็ตัดใจซื้อมากๆแต่ด้วยความ
อยากรู้ว่าของแพงขนาดนี้มันจะดีจริงๆไหมตัวนี้เป็น primer ที่พัฒนามาจากสูตรตลับจะมีความว่าใช้งานค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงก็เลยออกมาเป็นแบบขวดหัวปั๊มแบบนี้นะคะเนื้อของเขาตอนทาไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นครีมที่เข้มข้นนะคะแต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยมีความลื่นๆซิ้วผ้าไหมอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าเขาบอกว่าบางเบาอะแต่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้บางเบาอะไรขนาดนั้นมันรู้สึกว่ามันมีแบบน้ำหนักนิดนึงตอนทาพอเกลี่ยๆไปแล้วเนี่ยมันก็จะซึมเข้าผิวนะคะซึ่งในขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารีบทารองพื้นไปเลยอะมันจะทำให้เป็นขุยได้เนาะส่วนผสมของตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีสารสกัดจากไหมตัวนี้เขาจะไม่ใช่ primer ซะทีเดียวแต่ว่าเขาเนี่ยยังเป็นลูกครึ่งระหว่าง primer และสกินแคร์ทาไปด้วยบำรุงผิวไปด้วยพอใช้ตัวนี้เรารู้สึกเลยว่าหน้ามันจะผ่องมันจะ bright ขึ้นมาทันทีหลังการทาแล้วก็ผลลัพธ์ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันช่วยทำให้ผิวสวยขึ้นจริงๆค่ะตัวเนี้ยทุกคนหน้านวลเรียบเนียนรองพื้นเมคอัพติดทนนานในเรื่องของการคุมมันถามว่าทำได้ดีไหมคือเราลองแบบไม่ซับเลยเพราะว่าอยากรู้ไงผลปรากฏก็คือมันไม่ได้แบบ matte เป๊ะทั้งวันมันก็ไม่ได้เท่าที่เราคาดหวังไว้แต่ว่าในเรื่องของการติดทน
ล็อกเมคอัพเป๊ะมากนะทุกคน
รองพื้นคือแบบติดผิวยาวนานตลอดวันแบบของจริงอ่ะอันเนี้ยใช้ดีจริงยอมรับแต่ราคาคือปวดใจถ้าในเรื่องของการคุมมันเนี่ยถ้าเทียบกับ Shiseido เนาะเราก็รู้สึกว่าให้ Shiseido มากกว่าความเห็นส่วนตัวนะสรุปเลยก็คือได้ทั้งเรื่องคุมมันด้วยหน้าเรียบเนียนกระจ่างใสช่วยปรับสีผิวให้สว่างขึ้นด้วยนะได้เยอะเลยอ่ะตัวเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งตัวที่แพงแต่คุณสมบัติเยอะแยะมากมายหลากหลายมาอีกหนึ่งหมวดค่ะสำหรับในเรื่องของการเบลอรูขุมขนกันบ้างดีกว่านะคะ
เวลาที่ใครแต่งหน้าแล้วยังรู้สึกว่าแบบหน้าไม่กริบเลยหน้าไม่เนียนเลยมีรูขุมขนเห็นตรงนี้ตรงนี้
และ primer ที่จะแนะนำอันแรกเกี่ยวกับหมวดนี้เนี่ยก็คือนี่เลย อันนี้คือ Benefit The Professional Hydrate Primer นะคะ เป็น primer สูตรใหม่ล่าสุดที่พัฒนาขึ้นมาให้เหมาะกับคนที่ผิวแห้ง
ถามว่าทำไมไม่เอาไปอยู่ในหมวดของการเติมความชุ่มชื้นเพราะว่าตัวนี้เขาเด่นชัดกว่าในเรื่องของการเบลอรูขุมขนนะคะ
ก็เลยหยิบมาไว้ในหมวดนี้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยแตกลายมาจากสูตรสีเขียวชื่อดัง แต่อันนี้เนี่ยพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกว่าให้เหมาะกับคนที่ผิวหน้าแห้ง สรุปง่ายๆเลยก็คือ
สีเขียวเนี่ยเป็นสูตรคุมมันเหมาะกับคนหน้ามันสูตรสีฟ้าเป็นสูตรเติมความชุ่มชื้นเหมาะกับคนหน้าแห้ง
Primer จะเป็นเนื้อครีมข้นนะคะแบบนี้เลยซึ่งมันเหมือนกับตัวสีเขียวเลยไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะตัวเนี้ยพอทาไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นแบบนิดๆนะคะแล้วก็พอเกลี่ยแล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทาไปแล้วเนี่ยจะเห็นที่กระจกเลยว่าพรางรูขุมขนให้หายไปแบบ
รูขุมขนของท่าจะหายไปเหมือนเสกมายากลยังไงอย่างนั้นส่วนสีฟ้านี้เขามีส่วนผสมของ hyaluronic acid ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มี shea butter ที่ทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองเท่าที่ใช้งานมาตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่หยิบมาใช้ได้เรื่อยๆหยิบมาใช้ได้บ่อยๆผ่าน
แต่ตัวนี้สำหรับการใช้งานอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนผสมของซิลิโคนแนะนำว่าให้ล้างหน้าให้สะอาด
ไม่เช่นนั้นเนี่ยผิวก็จะอุดตันและสิวก็จะถามหาได้นะคะมาที่ตัวถัดไปนะคะตัวเนี้ยตอนแรก
ไม่ได้จะซื้อมาเลยแต่ว่าพี่ๆพนักงานในเซฟอร่าเลยค่ะ
บิวกันหนักมากบอกว่าตัวเนี้ย
ดีค่ะยอดขายอันดับหนึ่งเลยตัวนี้ใครๆก็ใช้ก็แนะนำเลย
อ่ะซื้ออันเล็กมาลองซะหน่อย
ซึ่งเอาจริงอันเล็กอะก็ใช้งานได้นานแล้วนะทุกคน
ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะหมายถึงขนาดแล้วเปล่าราคาอันละประมาณ500กว่าบาทเล็กแค่นี้500ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น primer เนื้อซิลิโคนสีใส
ทาไปแล้วเนี่ยจะมีความลื่นผิวมากๆนะคะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยให้บีบนิดเดียวเท่านั้น
เท่าเม็ดถั่วเขียวก็คือชนิดตอนทามันจะมี feel แบบลื่นๆนะทุกคนมันแบบถ้าเทียบ2ตัวเนี้ยก็คือตัวเนี้ยจะลื่นแต่มันมีความแบบหนืดนิดนึงเพราะมันมีความชุ่มชื้นคือเหมือนมันต้องซึมเข้าผิวก่อนแต่ตัวเนี้ยทาปุ๊บลื่นปั๊บอะไรอย่างนั้นแล้วก็สมชื่อสมสูตรก็คือเขาเนี่ยเป็นสูตร smooth and blur ลื่นไม่พอยังช่วยเบลอช่วยพรางรูขุมขนได้ดีด้วยทุกคนเวลาที่ทาตัวนี้ลงไปแล้วนะปุ๊บทารองพื้นตามต่อคือหน้าแบบ คือมันพรางอะไรที่มันแบบ
ที่มันไม่ดีอะไปหมดเลยให้แบบผิวเราดูดีขึ้นมาทันตาหน้าเนียนมากรูขุมขนนี่อย่างกริบ
พวกริ้วรอยเล็กๆคือพรางได้ดีหมดการคุมมันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะแต่สำหรับดาวยังรู้สึกว่าไม่ได้เด่นในด้านการคุมมันสักเท่าไหร่
เป็น feel ที่ว่าถ้าซับจะสวยแต่ถ้าไม่ซับก็จะมีความมันนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช้แล้วหน้าไม่เละหน้าไม่ยมรองพื้นติดผิวดีเลยก็คือโดยรวมคือดีเป็นหนึ่งตัวที่แบบดีมากๆมาถัดไปอีกหมวดหนึ่งเลยดีกว่านะคะเป็นหมวดในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ
เนี่ยแหละเป็นหมวดที่ดาวถนัดมากๆเลยนะคะเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยคือเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆ
Primer ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นที่ดาวซื้อมาลองนะคะ Becca Skin Love Brighten and Blur Primer อันดับแรกเลยนะคะคือตัวนี้ซื้อมาเพราะว่าดาวเนี่ยเป็นคนหน้าแห้งแล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ Hyaluronic Acid ที่มาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวตัวนี้ก็เลยเป็นทั้ง Primer แล้วก็เป็นทั้ง Skin Care ไปในตัวอีกเช่นเดียวกันเนื้อครีมของเขาค่ะทุกคนจะเป็นเนื้อสีขาวมีความว่าเหมือนเจลนะทุกคนทาไปแล้วเนี่ยจะมีความเย็นผิวแล้วก็รู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นแบบเน้ น้นๆเนี้ยมันจะไม่เชิงว่าลื่นปรืดนะทุกคนมันจะมีความแบบหนึบหนึบผิวซึ่งมันเย็นผิวมากๆอันเนี้ยชอบมากๆตอนทากลิ่นของเขานะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนขนมใครที่หน้าแห้งมากทารองพื้นไม่ติดนะคะแนะนำว่าให้ใช้วิธีการเติมความชุ่มชื้นด้วย primer ตัวนี้ลงไปก่อนนะรับประกันเลยว่าทำให้รองพื้นติดผิวได้ดีขึ้นมากๆส่วนผลลัพธ์อื่นๆนะคะในเรื่องของการเบลอรูขุมขนเนี่ยก็รู้สึกว่าทำได้ดีนะคะแต่ยังไม่ได้ดีที่สุด8 เต็ม 10
ถ้าทา primer ลงไปเดี่ยวๆก่อนเลยเนี่ยก็คือมันยังเห็นรูขุมขนอยู่นะคะมันยังไม่ได้เบลออะไรขนาดนั้นแต่ว่า
พอทารองพื้นทับลงไปปุ๊บ อยู่ดีๆก็กลายเป็นผิวสวยขึ้นมาเลยอะ
ตัวนี้เป็นอะไรที่ซื้อมาลองแล้วก็รู้สึกว่า
คุ้มเงินมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะในหมวดของความชุ่มชื้นอีกเช่นกันตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Becca Zero จริงๆแล้วเขาเป็นรองพื้นค่ะทุกคนรองพื้นแบบใสไม่มีสีวาวซ่ามัน Amazing มากรองพื้นไม่มีสีงงปะ
ไม่ใช่ใช้กับคนที่หน้าด่างพร้อยอย่างดิฉันแน่นอน
ดิฉันก็เลยหยิบเอามาทำเป็น primer ซะเลย
ไอเรื่องของการใช้เป็นรองพื้นคือตัดไปเนาะเรามาพูดถึง primer เนาะวันนี้
เรามาดูเนื้อของเขากันก่อนนะนี่นะเขาจะอยู่ในรูปแบบกระปุกแบบนี้นะคะเนื้อของเขาเนี่ยจะคล้ายๆเนื้อซิลิโคนนะคะแต่ว่าไม่ใช่นะคะเขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อเจลลี่
ตัวนี้พอทาไปแล้วอะมันจะมีความรู้สึกว่าเย็นๆนะทุกคนแบบเย็นแบบสดชื่นเย็นแบบชุ่มชื้นเลยอะ
ส่วนผสมของตัวนี้เขาบอกว่าจะมี Clear Light Blur Technology นะคะเป็นอนุภาคผงแป้งซึ่งจะแตกตัวเป็นน้ำเมื่อโดนผิวซึ่งผลลัพธ์ของเขาเนี่ยก็คือจะช่วยเบลอต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนเอยริ้วรอยเอยช่วยทำให้หน้าเรียบเนียนแบบกริบมากๆแล้วก็ finish ที่ได้เนี่ยจะเป็น finish matte แบบโปร่งแสงนะคะ
เอาเป็นว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำอีกแล้วนะคะถ้าเทียบกันตัวนี้ยังเบลอรูขุมขนไม่ดีเท่าตัวนี้นะคะใครที่แบบอยากหน้ากริบๆเลย
แนะนำเป็นเจ้ากระปุกใสตัวนี้มากกว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นหน้านะคะแต่ต้องบอกเลยว่าเขาดังมากๆในต่างประเทศตัวนี้คือ One Size Beauty Secure the Blur Makeup Magnet Primer ตัวนี้เป็นทั้ง Primer แล้วก็เป็นทั้งตัวบำรุงในหนึ่งเดียวส่วนผสมตัวนี้นะคะเขาจะมีกลีเซอรีนที่จะช่วยมอบความชุ่มชื้นแล้วก็มี microsphere แล้วก็ witch hazel ที่จะช่วยเรื่องของปรับรูขุมขนให้มีขนาดเล็กลงแล้วเขาจะบอกว่ามีไนอาซินามายที่ถ้าใช้เป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นตัวเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อครีมข้นกึ่งเจลนะทาไปแล้วก็จะให้ความรู้สึกเย็นผิวนะแล้วก็มันจะมีความหนึบๆด้วยนิดนึงตอนทานะแต่พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยก็คือจะซึมเข้าสู่ผิวแบบติดผิวดีเลยนะ finish ที่ได้เนี่ยก็คือจะกลายเป็นผิว matte นะคะสำหรับคำแนะนำในการใช้งานนะคะต้องแนะนำว่าตัวนี้ต้องรอให้เขาเซ็ตตัวก่อนถึงจะทารองพื้นลงไปนะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนนะคะแนะนำเลยว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเบลอได้ดีมากแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้สว่างขึ้นทันทีหลังการทา
เป็นน้องใหม่ที่ได้ลองแล้วก็มีความว่าสอบผ่านนะคะตัวนี้มาถึงตัวสุดท้ายในหมวดการเติมความชุ่มชื้นนะคะก็คือทาดา ตัวนี้เลยค่ะ Dior Forever Skin Veil มี SPF 20 นะคะ
ตัวเนี้ยก็ไม่เชิงว่าเป็น primer หรอกนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็น base makeup
ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยมันก็คือใช้ลงก่อนการลงรองพื้นเหมือนกัน ที่เขาเรียกแตกต่างกันไปเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ค่ะว่าจะเน้นเด่นในเรื่องของการช่วยปรับโทนสีผิว แต่ primer เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการพรางรูขุมขนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ไปแล้วก็จะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการกลบหรือเบลอรูขุมขนแต่อย่างใดด้วยส่วนผสมของเขา
มีส่วนผสมจากน้ำมันเรืองแสงที่ทาไปแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ย
หน้า bright เปล่งปลั่งเนื้อครีมของเขาจะเป็นสีพีชพีชแบบนี้นะคะทุกคน
มีความว่าเกลี่ยง่ายสุดอะไรสุดไม่เหนอะหนะเลยนะคะทุกคนแถมช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากๆ และที่สำคัญคือ
กลิ่นหอมมาก น่าแพงอ่ะ
แนะนำเลยสำหรับคนที่หน้าแห้งแล้วก็อยากบำรุงผิวก่อนการลงรองพื้นทาไปแล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบมีออร่า
ด้วยความเห็นส่วนตัวที่แบบใช้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้ทานแล้วคือแบบหน้าดูแพง
อ๋อแล้วก็พวกรอยสิวรอยแดงอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็คือช่วยพรางได้ดีเลย ไม่ใช่ว่าแค่ให้หน้า bright เฉยๆ
ถึงแม้ว่าเนื้อเขาจะมีความเป็นครีมนะคะ แต่ว่าใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าไม่มันเยิ้มเลยทุกคน ซึ่งรีวิวเต็มๆตัวนี้แบบที่ลองให้ใช้นะคะ ก็ทำให้ดูแล้วนะคะ ในคลิปแกะแล้วลองเลย ลองรองพื้นกับ primer ของ Dior Forever ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เอาจริงๆ ถ้าให้ดาวเลือกเรียงอันดับ 1 2 3อะเนาะอันไหนที่แบบเป็น the best ที่มาวินที่สุด ในเรื่องของการคุมมันนะคะ ดาวให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย นั่นก็คือ Shiseido Synchro Skin Soft Blur Primer ส่วนในเรื่องของการเบลอรูขุมขนนะคะ ดาวให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ Becca Zero No Pigment Foundation ส่วนในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นนะคะ ต้องบอกเลยว่า ยากมากๆ ถ้าชุ่มชื้นสุดๆ ให้ตัวนี้ อันนี้รู้สึกว่าแบบหน้าฉ่ำดีงามมากๆตอนนี้ก็ฉ่ำอะแต่มันจะมีความว่าก็ไม่ได้ฉ่ำเท่าอันนั้น อันนี้ก็ฉ่ำแต่อันนี้ฉ่ำแบบคุมมันส่วนอันเนี้ยฉ่ำแบบหน้าสว่าง นั่นแหละตามนั้นก็เป็นว่าลองเอาข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อกันดูแล้วกันนะคะ เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็มีความยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่า
มันจะให้ประโยชน์ให้ข้อมูลกับคนที่กำลังหา primer ดีๆ สักตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ดาวมารีวิวนะคะ ขอบอกเลยว่าทุกตัว
ใช้มาหมดแล้วก่อนที่จะมารีวิวในวันนี้สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม อยากรู้รายละเอียดตัวไหนพิเศษอีก อยากรู้ลึกๆอีกก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ ยินดีตอบมากๆ ยินดีตอบทุกคำถาม
ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้ตัวไหนที่เราพูดไปนะคะ แล้วก็อยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เม้นบอกคนอื่นได้เลยค่ะเผื่อใครที่มาดูคลิปนี้นะคะเขากำลังหาข้อมูลอยู่จะได้ช่วยกันตัดสินใจได้เนาะ
เอาล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดต beauty อะไรต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ติดตามนะคะ dujdow Channel วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย